เหนื่อยจริงไปต่อหรือพอแค่นี้ ส้มเช้งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ หลานส่งยอดขายมาให้ เหนื่อยจริงไปต่อหรือพอแค่นี้ ส้มเช้งเปิดร้านเตี๋ยวริมน้ำ ไปทริปบุญศรีลังกา หลานส่งยอดขายมาให้เครียดมาก วิวหลักล้านอาหารหลักสิบมันแพงไหม เข้าใจหัวอกแม่ค้าเลย หลังจากส้มเช้งสามช่าล่าสุดเปิดร้านส้มเช้งเตี๋ยวริมน้ำ อยู่ซอยวัดไซม้าเหนือนนทบุรี เจ้าตัวโพสต์คลิปเหนื่อยจริงๆ จะไปต่อหรือพอแค่นี้คะ โดยส้มเช้งบอกว่าอัดอั้นพูดไม่ออก ส้มมาทริปบุญกับอาจารย์โอเล่ หลานสาวส่งยอดขายมาให้ ส้มบอกตามตรงเครียดมากๆ เข้าใจหัวอกแม่ค้าเลย เราขายของพยายามทำดีที่สุดปรับปรุงรสชาตินู่นนี่นั่น มีคนมาชิมและชื่นชอบเยอะมาก แต่ก็มี complain คอมเมนต์แบบแรงๆ การเป็นแม่ค้าไม่ใช่เรื่องง่าย ทำให้รู้สึกว่าการเป็นแม่ค้าไม่ใช่เรื่องง่าย ขายของมีคนมาซื้อก็ดีใจ ขายของอร่อยไม่มีคนมาซื้อก็แอบเครียด ตกลงจะให้ส้มทำต่อไหม หรือให้ส้มหยุดพอแค่นี้คะ ใครว่างใครสะดวกส้มกราบลองมาชิมให้ส้มหน่อย เตี๋ยวชามละ 59 บาทมันแพงไหม ส้มบอกว่าวิวหลักล้าน อาหารหลักสิบกับรสชาติที่คุณจะได้ไป complain ให้ส้มหน่อย ส้มน้อมรับทุกคอมเมนต์ ร้านอยู่ซอยวัดไซม้าเหนือนนทบุรี โดยส้มยังได้โพสต์หลากหลายคอมเมนต์ที่มากินแล้ววิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจส้มจำนวนมากเช่นกัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ